มาพี่น้องอันนี้ก็เป็นกุ้งพี่น้องกุ้งจานละหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอ้อันนี้อย่างนี้ นะครับ นกกระทาตกสวรรค์ว่าท่านเป็นว่าพี่น้อง นะครับที่นี่ก็สิมี หมาก นี่ยังล่ะ แก้วมังกรลองกอง สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างครับมื้อนี้วันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่า พ่อแม่พี่น้องถ้าใครอยู่อำเภอสว่างแดนดินสิฮู้ว่ามื้อนี้คือวันหยังนะครับต่อหน้าผมนี่ก็คือ ตลาดนัดพี่น้องตลาดนัดนะครับตลาดนัดวันที่ห้า นะครับที่มีวันที่ห้ากับวันที่สิบเก้า ของทุกๆเดือนนะครับมีวันที่สิบห้ากับ วันที่ห้ากับวันที่สิบเก้าเนาะโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะหาว่างจอดรถนะครับหาว่างจอดรถแล้วก็สิ พาไปหาเลาะเบิ่งว่าบรรยากาศนะครับของซื้อของขายมีอย่างแน่นะครับ อ่าผมว่าไผเคยอยู่สว่างหรือไผอยู่สว่างน่าจะฮู้ดีนะครับว่าตลาดนี้ใหญ่อีหลีพี่น้องตลาดนัดนะครับอำเภอสว่างแดนดินเฮานะครับเดี๋ยวผมหาว่างจอดรถกันเลยพี่น้องนะครับรถหลายหลายเดี๋ยวนะครับไฟเขียวพอดีนะครับ ครับผมก็สิพาพี่น้องเลาะผมก็บ่ได้เลาะมาหลายปีแล้วพี่น้องห้าปีขึ้นหลังหกปีขึ้นหลังนะครับบ่ได้มานะครับเดี๋ยวหาเบิ่ง ว่างจอดรถก่อนเดี๋ยวพาขี่เบิ่งคร่าวๆก่อนตอนนี้นะครับผมนะครับ สำหรับข้างๆนี้ก็จะเป็นต้นไม้พี่น้องนะครับต้นไม้นะครับต้นไม้มีขายต้นไม้โอ้ยาวสุดไปฮอด พูดพี่น้องสุดไปพุ่นเลยนะครับอันนี้จะเป็นสนามบินเก่าเด้อพี่น้องนะครับสนามบินเก่านะครับ อ่าสนามบินเก่าโอเคครับเดี๋ยวผมหาว่างจอดรถแล้วผมสีพาพี่น้องลงไปย่างเบิ่งนะครับผมโอเคครับ มาครับพี่น้องหาว่างจอดรถได้แล้วบัดนี้สีพาพี่น้องย่างเลาะนี่บัดนี้ครับเรื่องราวของตลาดนัดอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม โอ้ของซื้อของขายหลายอย่างนะครับย่างมาก็ไม่เห็นไส้กรอกอีสานเลยพี่น้องนะครับผม ไส้กรอกอีสานโอ้ตาเพิ่นนะครับว่าขายไม้กวาดพี่น้องมาขายไม้กวาดนะครับ โอ้อยู่เฮือนกับเห็ดไม้กวาดอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้คนหลายพี่น้องนะครับ มานี่ก็สิเป็นเข้ามาก็สิมาเจอร้านกับข้าวกับน้ำนะครับลูกซอกลูกชิ้นปิ้งครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น รองเท้านะครับ อ่าใครเคยมาเดินตลาด นัดอำเภอสว่างนะครับผมวันที่ห้ากับวันที่สิบเก้านะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อใครเคยมาย่างนะครับ เมื่อนี้ก็มากับ ช่างโจ้นะครับช่างโจ้บาร์เบอร์นะครับผม โอ้ช่างโจ้ซื้อน้ำแล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำส้มนะครับเกล็ดหิมะนะครับ เกล็ดหิมะนะครับผม ไปเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ บรรยากาศ ย่างรับรองว่ามื้อนี้ถ้าให้ย่างทั่วสนามบินเก่านี่รับรองย่างบ่หมดแน่นอนพี่น้องนะครับผมย่างบ่สุดแน่นอนนะครับ โอ้โคมไฟเพิ่นพี่น้อง มีหลายแบบนะครับ นี่พี่น้องบรรยากาศ ถุงทอกถุงเท้าพี่น้องนะครับผม เอ่ออันนี้ก็จะเป็นติดฟิล์มโทรศัพท์ว่าท่านเป็นว่านะครับผม บรรยากาศ ทางไปทางไหนวะ ไปทางคุณบอกวะ หรือไปทางนี้ ไป เดี๋ยวเดินต่อไปส่วนมากข้างในนี่จะเป็น เรื่องราวของเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อพี่น้องเด้อหลายนะครับผม มาพี่น้องอันนี้ก็เป็นกุ้งพี่น้องกุ้งจานละหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอ้อันนี้อย่างนี้ นะครับ นกกระทาตกสวรรค์ว่าท่านเป็นว่าพี่น้อง นะครับที่นี่ก็สิมี หมาก นี่อย่างล่ะ แก้วมังกรลองกองทุเรียนนะครับ อ่า บรรยากาศนะครับ โอ้อันนี้เป็นน่องงัวพี่น้องนะครับผม เนื้อวัวสดแล้วก็เป็นน่องงัวพี่น้องนะครับ เป็นน่องงัว นะครับ เข้ามานี่ก็จะมาเพราะว่า เสื้อผ้าข้างในนี่จะเป็นเสื้อผ้านะครับรอบนอกจะเป็น พวกต้นหมอกต้นไม้นะครับผมอะไรวะ พี่ด้วยล่ะ นี่ ลบลบเสียงเพลงยังไงนะ ครับผม นี่ครับยายเพิ่นก็มาขายนะครับทิปเข้านะครับผม ทิปเข้านะครับผม ทางนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าน้ำมันนะครับโอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่นะครับเรื่องราวของตลาด นัดอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครของเฮานะครับโอ้ทางนี้จะเป็นห่มพี่น้องนะครับขายห่มนะครับ ขายห่มขายหยังนะครับ เดี๋ยวสิ ด้านนอกนะครับด้านนอกสิเป็นพวกต้นไม้เลยพี่น้องเด้อนะครับเรื่องราวของต้นไม้ ต้นไม้อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับผม สมุนไพร นั่นเอาแล้วมาแล้ว
ครับผมมาตลาดอยู่ครับนี่แป๊บนึงเด้อ
ครับ โอ้ โอ้ฝั่งนี้พี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นอาวุธ อาวุธสำหรับ ทำนา พวกมีดพวกอย่างพี่น้องพูดนะ นะครับ ขวานมีดนะครับหลายๆอย่างใบตัดหญ้า นี่ครับขวานมีด ขายมีดขายหยังนะครับโซนนี้นะครับผม อ่า โอ้ฝั่งนี้จะเป็นพวกเครื่องมือช่างนะพี่น้องครับปัจเจนะครับผม ปัจเจมีดด้ามโอ้หลายอย่างพี่น้องนะครับ ด้าม ด้ามหมักจุกด้ามหยังนะครับ โอ้ฝั่งนี้จะเป็นอาหารทะเลนะครับ อ่ามีปลาหมึกแห้งนะครับปลาหมึกแห้งปลาหมึกบ่แห้งก็มีนะครับ เรื่องราวของปลาหวานนะครับ โอ้มีสร้างพร้อมพี่น้อง เพิ่นถ่ายอยู่บ่ ถ่ายอยู่ ไปเดินนะไปทางนี้จากโซนนี้ แล้วก็ออกพูดเลยอ้อม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ไอ โอ้อันนี้ชอช้างมิวสิกครับ อันนี้ชอช้างมิวสิกนะครับ ครับช้างน้อยพี่น้องเลี้ยงช้างพี่น้องเลี้ยงช้างนะครับ เลี้ยงช้างก็มี นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น พริกแห้งนะครับผม พริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะครับ พริกแห้งหอมแดงกระเทียม ครับ บัดนี้สิมาเบิ่งทางฟุตบาทพี่น้องฟุตบาททางที่ อันนี้ก็เป็นแว่นตานะครับแว่นตาโอ้อันนี้เสื้อเฮ็ดพี่น้อง นี่ครับเสื้อเฮ็ด
มีค่ะเชื้อเห็ดฟางเห็ดปวกเห็ดละโงกมีอยู่
เออเสื้อเฮ็ดมีมาเลยนะครับ
ถามได้เลย
อันนี้เป็นแหนมนะครับ นี่ครับโซนด้านนอกนี่ก็จะเป็นพวกต้นไม้นะพี่น้องเนาะต้นไม้นะครับผมนี่ครับผม ต้นนี้ขายยาวจนสุดไปเลยนะครับเรื่องราวของต้นไม้นะครับผมมีทุกต้นเลยพี่น้องนะครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็น อันนี้นี่เป็นริมถนนพี่น้องนี่มีไว้เลยนะครับ นะครับไผ่เลี้ยงน้อยนานะครับต้นยางนานี่ก็ได้ไปปลูกอยู่พี่น้องครับ บักกอกนอกบักกอกน้ำนะครับผมมีทุกอย่างเลย ครับแถวนอกนี่สิเป็นเรื่องราวของต้นไม้นะครับผม ต้นไม้นี่หลายนะครับ บักม่วงนะครับ มีหลายๆพันพี่น้องแก้วขี้หมอกขี้มิ้นนะครับบักม่วงดอกไม้น้ำสีทอง นะครับ อ่านี่ครับผม อ่านี่ครับ ต้นมากต้นบักม่วงบักม่วงที่ออกมากสามีพี่น้อง นี่ครับผม รับตรงข้ามจะเป็นตลาดได้พี่น้องเลยนะครับผมไปนะครับ ตลาดสดชุมชนสว่างแดนดินนะครับผม นี่ครับผมตลาดสดชุมชนสว่างแดนดินนะครับ ตลาดที่อยู่ฝั่งพี่เด้อพี่น้องพี่ฝั่งพี่นะครับผมเป็นตลาดใหม่นะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็น สนามบินเก่านะครับที่เพิ่นมีตลาดนัดสนามบินเก่าโอ้ ต้นบักหอกบักหุ่งนะครับ ขนุนนะครับผมต้นบักทุเรียนนะครับ เอ่อหลายอย่างเลยนะครับผมนะ หลายอย่างเลย นะครับมียังบ่ทั่วนะครับยังย่างบ่ทั่วเลยนะครับไปเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีกว่ามีอย่างเนี้ยนะครับ โอ้ยมาพี่ก็มาพ่อสร้างอีกแล้วพี่น้องนะครับ มาเจอสร้างอีกแล้วนะครับมันอันนี้ตัวใหญ่พี่น้อง สร้าง พี่น้องสร้างนะครับตัวใหญ่นะครับผม นี่นะครับ
ถึงขนาดนั้นบ่เอาเป็น
อันนี้ก็เป็นไฟแดงนะครับผม ไฟแดงอยู่ตลาดสดนะครับผม นี่ครับตลาดสดชุมชนสว่างแดนดินนะครับผม อันนี้ก็เป็นสร้างนะครับ พอสร้างมิวสิก นะครับ ไป นี่ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับรถจอดเต็มเลยพี่น้องนะครับตอนนี้ยังเดินบนทั่วอยู่ดินะครับมันใหญ่แห้งนะครับอ่าสนามบินเก่านะครับอ่าสนามบินเก่าครับ อ่าตอนนี้ก็กำลังสิ กำลังสิเมื่อแล้วพี่น้องนะครับผมอยู่ริมทางนะครับริมถนนก็มีนะครับผมนี่ครับผม เรื่องราวของของขายนะครับ
เป็นกลากเป็นเกลื้อนเป็น
เอ่อ
เป็นเชื้อราต่างๆ
ไปพี่น้องวนมาทางนี้ทางนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเขียงพี่น้องนะครับ นะครับขายเขียงพี่น้อง มีเขียงมีหยังนะครับ โอเคครับเอา สำหรับ คลิป นะครับตลาดนัดอำเภอสว่างแดนดินนะครับกสิขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องนะครับอ่าพายางหมดทั่วนะครับใหญ่แห้งนะครับผมแต่ถ้าใครเคยมาอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้ออำเภอสว่างแดนดินเฮานะครับผมที่นี่อำเภอสว่างแดนดินนะครับผมอ่ากำลังพัฒนาเจริญไปเรื่อยๆนะครับสว่างเฮานะครับผมโอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ